ในตอนที่เก่า เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่หญิงสาวคนหนึ่งที่เธอมีชื่อว่ากรีน ซึ่งเธอนั้นได้มาทำบุญกับเพื่อนๆที่มีชื่อว่าอ้อมและหญิงลี ขณะที่พวกเธอนั้นทำบุญเสร็จ กรีนเธอก็เหมือนมีผงอะไรบางอย่างเข้าตาเธอ แต่เมื่อเธอนั้นพยายามขยี้มัน เธอกลับเห็นเงาหญิงสาวที่มายืนอยู่ข้างๆเพื่อนของเธอ แต่เมื่อเธอนั้นเช็ดผงนั้นออก เธอกลับไม่ได้เห็นอะไร หลังจากนั้นพวกเธอก็ได้เดินทางออกจากวัด และก็ตรงมาที่โรงแรมที่พวกเธอนั้นได้เช่าเอาไว้ เพราะว่าพวกเธอนั้นมีแผนจะไปเที่ยวผับกันในคืนนี้ ก็เลยมาจองโรงแรมใกล้ๆ ซึ่งโรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมที่ค่อนข้างเก่า และกรีนเป็นคนจองมา เพื่อนๆจะบอกว่าจะอยู่ได้ไหมเนี่ย มันเก่าขนาดนี้ กรีนจึงบอกว่าได้ลด 50% ด้วยนะ แฟนของเธอเป็นคนแนะนำมา ซึ่งพวกเธอก็บอกว่ามันเก่าแล้วก็น่ากลัวมากๆ แต่กรีนก็บอกว่าเก็บเงินเอาไว้เที่ยวดีกว่า หลังจากนั้นพวกเธอก็ได้ขึ้นไปกดลิฟต์ แต่ขณะที่ประตูลิฟต์กำลังจะปิด จู่ๆก็มีมือของใครบางคน ยื่นมาขวางประตูไว้ ซึ่งนั่นเป็นพนักงานชายที่มากดลิฟต์ให้กับพวกเธอ แต่ในภาพกล้องวงจรปิดกลับไม่เห็นพนักงานชายคนนั้น ซึ่งพวกเธอนั้นก็คุยกันว่าโรงแรมนี้มันเก่ามากๆ ไม่รู้ว่าห้องนอนจะเป็นยังไงบ้าง หลังจากนั้นพวกเธอก็ถึงชั้น 4 ที่พวกเธอนั้นได้เช่าห้องเอาไว้ และพวกเธอก็เดินออกไป โดยที่ไม่รู้เลยว่าพนักงานชายคนนั้นไม่ใช่คน หลังจากนั้นพวกเธอก็เข้ามาในห้อง แล้วก็พบว่าห้องนั้นมันก็พอใช้ได้ แต่หญิงลี เธอก็มองไปตรงนอกหน้าต่าง และเห็นว่าบรรยากาศไม่ค่อยดีเลย ชั้นนี้มันกลับมองเห็นดาดฟ้าของโรงพยาบาลฝั่งตรงข้าม เห็นแล้วมันหลอนๆยังไงก็ไม่รู้ หลังจากนั้นอ้อม เธอก็มาโทรหาที่เที่ยว เพื่อจะไปจองผับที่ทองหล่อที่จะไปเที่ยวกันในคืนนี้ ซึ่งขณะนั้นโทรศัพท์ในห้องก็มีใครบางคนโทรมา ซึ่งกรีนก็เป็นคนรับสาย มันเป็นเสียงหญิงสาวคนหนึ่งที่บอกว่ามองออกมาตรงหน้าต่างฝั่งตรงข้ามสิ และเมื่อตัวของกรีน เธอไปเปิดม่านและมองไป เธอก็เห็นว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งไปยืนอยู่บนดาดฟ้า ซึ่งขณะนั้นเองอ้อม เธอก็ร้องโหวกเวกโวยวายด้วยความดีใจ ที่เธอนั้นสามารถจองโต๊ะที่ผับที่ทองหล่อได้ กรีนเมื่อหันกลับไปมองที่หญิงสาวที่เดินอยู่บนดาดฟ้าโรงพยาบาลอีกครั้ง แต่เธอกลับไม่เห็นใครแล้วตอนนี้ หลังจากนั้นพวกเธอก็ได้แต่งตัวเพื่อจะออกไปเที่ยวกัน เรื่องราวตัดมาหลังจากที่ทั้งสามสาวไปเที่ยวกันมาเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เริ่มมีอาการมึนเมา พวกเธอนั้นเข้ามาในลิฟต์ ซึ่งขณะที่ลิฟต์กำลังจะปิด พนักงานชายคนเดิมก็ได้มายืนตรงประตู ซึ่งกรีนก็บอกไปว่าพี่นี่ขยันจังเลยนะ แต่หญิงลีก็บอกไปว่ากรีนนั้นพูดกับใคร เธอไม่เห็นใครสักหน่อย ซึ่งออมก็ไม่เห็นด้วยเช่นเดียวกัน และหาว่ากรีนนั้นเมาแล้ว กรีนจึงบอกไปว่าก็พี่พนักงานคนนี้ไง ซึ่งเธอก็พยายามคุยกับเขา แต่ว่าพนักงานชายคนนี้ก็ไม่ได้พูดอะไร หลังจากนั้นก็ถึงชั้นที่พวกเธอนั้นต้องลง และพวกเธอก็เข้ามาในห้อง อ้อมและหญิงลีก็มานอนดูภาพที่ถ่ายกันที่ร้าน กรีน เธอยังคงยืนยันกับเพื่อนๆว่า เธอเห็นพี่พนักงานชายคนนั้นจริงๆนะ แต่เพื่อนๆของเธอก็บอกว่าจะบ้าหรือเปล่า นี่ยังไม่เลิกอำอีกใช่ไหม พวกเธอนั้นเริ่มหลอนแล้วนะ ซึ่งกรีนนั้นก็งงมากที่ทุกคนนั้นไม่เห็น หลังจากนั้นกรีน เธอก็ไปยืนตรงหน้าต่าง แล้วก็มองไปที่ตึกโรงพยาบาลฝั่งตรงข้าม และได้เห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่มานั่งอยู่บนดาดฟ้า และจู่ๆกรีน เธอก็มีอาการหวาดกลัวอะไรบางอย่าง แล้วก็โดดขึ้นไปบนเตียง จนเพื่อนๆของเธอถามว่ากรีนนั้นเป็นอะไร กรีนจึงบอกว่าเธอเห็นผู้หญิงโดดลงไปข้างล่างอยู่ฝั่งนู้น ซึ่งพวกเธอก็บอกว่านี่จะอำอีกแล้วใช่ไหม ทำไมถึงเห็นอะไรแปลกๆ แต่กรีนก็บอกไปว่าถ้าไม่เชื่อกัน งั้นลงไปดูข้างล่างเลยดีกว่า ซึ่งเพื่อนๆของเธอนั้นก็ลงมาด้วย แต่กลับไม่เห็นร่างของใครเลย หลังจากนั้นพวกเธอก็กลับขึ้นไปนอน ซึ่งขณะที่ทุกคนนั้นหลับไปแล้ว เสียงโทรศัพท์มันก็ดังขึ้นอีก กรีนจึงยกหูรับสาย และเธอก็ด่าไปว่านั่นใครน่ะ อย่าให้รู้นะ ว่าโทรกันมาแกล้งกัน ซึ่งปลายสายก็บอกว่าให้มองมาที่ฝั่งตรงข้ามสิ กรีน เธอจึงออกไปดูอีกครั้ง และเธอก็ได้เห็นหญิงสาวคนเดิมที่ใส่ชุดคนไข้ แล้วก็ไม่นั่งอยู่ตรงขอบระเบียง หลังจากนั้นก็ยังคงเป็นภาพเดิม ที่กรีนนั้นเห็นว่าร่างของหญิงสาวล่องลอยลงไป เธอจึงไปปลุกเพื่อนๆและบอกว่า เธอเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว แต่เพื่อนๆของเธอก็บอกว่ากรีนคงจะตาฝาดไปมั้ง หรือไม่ก็ฝันร้าย ซึ่งขณะนั้นเองก็มีเสียงมือของใครบางคนมาขูดตรงผนังกำแพง กรีนจึงบอกว่าได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า แต่ว่าเพื่อนๆของเธอนั้นก็บอกว่าไม่ได้ยิน หลังจากนั้นอ้อมและหญิงลีก็เลยหลับไป ซึ่งกรีนเธอก็ไปยืนมองตรงขอบหน้าต่างเหมือนเดิม และเธอก็ได้เห็นว่ามีมือของใครบางคนมาโผล่ตรงหน้าต่าง ซึ่งก็ทำให้กรีนนั้นตกใจเป็นอย่างมาก และเธอก็กำลังจะวิ่งออกจากห้องนี้ ซึ่งเพื่อนๆของเธอนั้นก็พยายามยื้อเธอไว้ ซึ่งกรีนก็บอกไปว่าเมื่อกี้เธอยังคงเห็นหญิงสาวเหมือนเดิม แล้วก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นมาโผล่ตรงหน้าต่างด้วยเมื่อกี้ แต่เพื่อนๆของเธอก็บอกว่านี่มันจริงหรือเรื่องหลอกเนี่ย พวกเธอนั้นเริ่มหลอนหมดแล้วนะ ซึ่งทั้ง3คนนั้นก็ลงไปที่เคาน์เตอร์ แล้วก็ไปคุยกับพนักงาน แล้วบอกว่าพวกเธอนั้นอยากย้ายห้อง เพราะว่าเธอนั้นถูกผีหลอก ซึ่งขณะนั้นเองป้าแม่บ้านก็มายืนฟังทั้ง3คนนั้นพูดอยู่ด้วย ซึ่งพนักงานก็บอกไปว่าห้องทั้งหมดมันเต็มหมดเลย ว่างเพียงแค่ห้องถัดไปของชั้นเดิมเท่านั้น ซึ่งพวกเธอก็บอกว่าเอาห้องไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ห้องนั้นห้องเดิมที่พวกเธอนั้นอยู่ ขณะที่พวกเธอกำลังจะไปกดลิฟต์แล้วไปย้ายข้าวของ ป้าแม่บ้านก็ได้มาบอกกับพวกเธอว่าโรงแรมนี้นะมีผีจริงๆ หลังจากนั้นเรื่องราวก็ย้อนไปที่ชายหญิงคู่หนึ่งที่เข้ามาพักที่โรงแรมแห่งนี้ ซึ่งผู้ชายเขาก็ได้เอาแฟนของเขามาทิ้งไว้ที่โรงแรมนี่ และเขาก็จะออกไปเที่ยวตลอด โดยที่ไม่ให้เธอนั้นรู้ว่าเขานั้นไปไหน และชายหนุ่มก็จะโมโหทุกครั้งที่เห็นว่าแฟนสาวมายุ่งกับโทรศัพท์มือถือ หลังจากนั้นเขาก็แย่งโทรศัพท์มือถือที่แฟนสาวเขากำลังเช็คไป แล้วก็ไปคุยอย่างหวานซึ้งว่าบอกว่ากำลังจะออกไปแล้ว ซึ่งตัวของแฟนสาวก็รอแล้วรอเล่า แต่ว่าเขานั้นก็ไม่กลับมาสักที เมื่อกลับมาทั้งสองคนก็ทะเลาะกันใหญ่โต จนแฟนสาวนั้นถูกชายหนุ่มทำร้าย หลังจากนั้นเธอเมื่ออยู่คนเดียว เธอก็คิดสั้น และเธอก็มาฟื้นอีกทีหนึ่งที่โรงพยาบาล จนได้รู้ว่าโรงพยาบาลแห่งนี้มันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้องที่เธอนั้นเคยอยู่ที่โรงแรมนั้นเลย และเธอก็เห็นว่าแฟนของเธอกำลังคุยกับใครบางคนอย่างหวานซึ้ง ซึ่งเธอก็เสียใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเธอก็ขึ้นไปบนดาดฟ้า แล้วก็โทรไปหาแฟนของเธอแล้วบอกว่ามองมาที่ฝั่งตรงข้ามสิ ซึ่งภาพที่ชายหนุ่มได้เห็น เป็นภาพที่ระทึกขวัญมากๆ เขาได้เห็นแฟนสาวนั้นตายไปต่อหน้าต่อตา หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบัน ป้าแม่บ้านจึงบอกไปว่า แต่หลังจากที่หญิงสาวนั้นเสียชีวิตไป ชายหนุ่มก็ไม่ได้สนใจอะไร และยังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิม เหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น และป้าก็ได้หยิบแหวนวงหนึ่งขึ้นมา และบอกว่าเธอเห็นมันตกอยู่ในห้อง สงสัยจะเป็นของดวงวิญญาณหญิงสาวคนนั้น เธอจึงฝากให้กรีนนั้นเอาไปคืนเธอหน่อย เธออาจจะต้องการมาทวงสิ่งนี้คืนก็ได้ ซึ่งกรีนนั้นก็ยอมรับมา อ้อมจึงเตือนว่าไปรับมาทำไม เดี๋ยวก็เกิดเรื่องซวยขึ้นหรอก หลังจากนั้นทั้ง3คนก็ได้เข้ามาในลิฟต์ แต่ว่าพี่พนักงานชายที่กรีนนั้นเห็นเขาก็มาขวางลิฟต์เอาไว้ แล้วก็เดินเข้ามาในลิฟต์ อ้อมกับหญิงลีจึงถามกรีนไปว่ากรีนนั้นเป็นอะไร ทำไมทำหน้าตาหวาดกลัว กรีนจึงบอกว่าเธอเห็นพนักงานชายคนนั้นอีกแล้ว แต่เพื่อนๆของเธอนั้นก็ไม่เห็นเหมือนเดิม ซึ่งพนักงานชายคนนี้เขาก็ได้หันมามองที่กรีน แต่ว่าตามใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยเลือด กรีนจึงรีบวิ่งหนีออกจากลิฟต์ไป ซึ่งขณะที่ทั้ง3คนนั้นกำลังจะทำการย้ายห้อง จู่ๆโทรศัพท์มันก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง ขณะที่กรีนกำลังจะไปรับสาย เธอก็มองไปที่ด้านนอก และเธอก็เห็นว่าวิญญาณของหญิงสาวคนนั้นมาห้อยหัวอยู่ตรงขอบหน้าต่าง ทำให้เธอนั้นตกใจเป็นอย่างมาก แต่เพื่อนๆของเธอนั้นก็ยังคงไม่เห็นเหมือนเดิม กรีน เธอจึงปาแหวนที่ได้มาจากป้าใส่วิญญาณนั่น และเธอก็มีอาการวูบ เพื่อนๆของเธอจึงมารับเอาไว้ ซึ่งขณะนั้นโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น ซึ่งแม่เป็นคนโทรเข้ามา แต่เมื่อเธอนั้นกดรับสาย ปลายสายกลับเป็นวิญญาณหญิงสาวที่โทรมาและบอกว่ามองมาที่ฝั่งตรงข้ามสิ ซึ่งจู่ๆวิญญาณของหญิงสาวก็มาโผล่ในห้อง ซึ่งก็ทำให้กรีนนั้นตกใจไปอย่างมาก และเธอก็วิ่งออกไปจากห้องนี้ ซึ่งเพื่อนๆของเธอนั้นก็ตามออกมาไม่ทัน กรีนเมื่อออกมาจากห้องแล้ว เธอก็เห็นว่าไฟในโรงแรมนี้มันติดติดดับดับๆซึ่งเพื่อนๆของเธอก็พยายามออกมาห้ามกรีนเอาไว้ กรีนจะบอกว่าอยู่ไม่ได้แล้ว วิญญาณนั่นมาตามหลอกหลอนเธออยู่ได้ ซึ่งขณะนั้นเอง วิญญาณของพนักงานก็ค่อยๆคลานออกมา แล้วก็ปรากฏตัวให้กรีนเห็น กรีนยิ่งสติแตกไปกว่าเดิม เธอจึงวิ่งหนีไปตรงบันไดหนีไฟ และได้เจอกับป้าแม่บ้านที่กำลังกวาดบ้านอยู่ เธอจึงบอกว่าเธอเอาแหวนไปคืนแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ผล ซึ่งป้าแม่บ้านก็หันมา แต่ใบหน้าของเธอนั้นกลับเป็นผี และบอกว่าป้าไม่ได้เป็นคนเอาแหวนไปนะ ซึ่งกรีนนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก เธอจึงวิ่งหนีไปตรงบันไดหนีไฟ แต่วิญญาณหญิงสาวก็มาปรากฏตัวขึ้น แล้วก็มาหัวเราะใส่กรีน ซึ่งกรีนเธอก็กำลังจะวิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้า แต่ว่าหญิงลีก็มาคว้าตัวของเธอเอาไว้ก่อน ขณะนั้นเอง วิญญาณของหญิงสาวยังคงตามหลอกหลอนกรีนเหมือนเดิม แล้วก็มาพุ่งใส่กรีน จนกรีนนั้นถอยหลังไป จนเธอนั้นประสบอุบัติเหตุ และตกลงไปข้างล่าง สร้างความเสียใจให้กับอ้อมและหญิงลีเป็นอย่างมาก ซึ่งอ้อมเธอก็ถึงกับเป็นลมไปเลย ที่ได้เห็นเพื่อนนั้นเสียไปต่อหน้าต่อตา ซึ่งขณะที่กรีนเธอกำลังจะเสียชีวิต แหวนของหญิงสาวคนนั้นกลับมาตกอยู่ตรงหน้าของเธอ และเรื่องราวก็เผยให้เราได้รู้ว่าชายหนุ่มคนนั้นที่เป็นแฟนของหญิงสาว เขากำลังแอบคบอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงคนนั้นนั่นคือกรีนนั่นเอง ซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้หญิงสาวคนนั้นคิดสั้น เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบัน ก่อนที่กรีนจะเสียชีวิต เธอจึงบอกว่าเธอนั้นขอโทษ เมื่อเรื่องราวทั้งหมดสงบลง อ้อมกับหญิงลี จึงมาไหว้อัฐิของกรีน แล้วก็บอกว่าขอให้กรีนนั้นไปสู่สุคติ และพ่อกับแม่ของกรีน เดี๋ยวพวกเธอจะเป็นคนคอยดูแลเอง ซึ่งบังเอิญว่าอัฐิของกรีนนั้นได้ถูกเอามาตั้งอยู่ข้างๆของอัฐิของหญิงสาวคนนั้นเลย และวิญญาณของกรีนก็ยังคงวนเวียนอยู่ในโรงแรมแห่งนั้น แล้วก็มาหลอกหลอนคนที่เข้ามาพัก และยังพูดคำเดิมอยู่ว่า โรงแรมนี้มีผี เธอนั้นถูกผีหลอก และเรื่องราวบันทึกกรรมในตอนที่เก่าก็ได้จบลง เดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับสำหรับคนที่อาจจะงงนะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เดี๋ยวผมจะเล่าย้อนไปก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นเริ่มต้นที่ชายหนุ่มกับหญิงสาวที่มาพักที่โรงแรมแห่งนี้ แต่ว่าตัวของผู้ชายเนี่ยเขาแอบมีกิ๊กนะครับผม ซึ่งคนคนนั้นก็คือกรีนนั่นเอง จนทำให้หญิงสาวเนี่ยถึงกับคิดสั้นนะครับ และบังเอิญที่ว่าชายหนุ่มเนี่ยแนะนำให้กรีนมาพักที่โรงแรมแห่งนี้ จึงทำให้กรีนได้มาเจอกับวิญญาณของหญิงสาว และเธอก็ถูกตามหลอกหลอนนะครับผม ซึ่งโรงแรมแห่งนี้เนี่ยมันกลับมีวิญญาณของพนักงานกดลิฟต์ด้วย แล้วก็ป้าแม่บ้านอีกคนนึง ซึ่งป้าแม่บ้านเนี่ยเธอได้เอาแหวนของหญิงสาวคนนั้นมาให้กับกรีน และบอกว่าเธอเจอในห้อง ผมเลยคิดว่าป้าเนี่ยอาจจะเก็บแหวนอันนี้เอาไว้ และไม่รู้ว่าที่เธอนั้นเสียชีวิตไป และต้องวนเวียนอยู่ที่นี่ เป็นเพราะถูกวิญญาณหญิงสาวนั้นเล่นงานหรือเปล่า เพราะว่าในตอนที่กรีนมาเจอเธอตอนที่เป็นวิญญาณ ป้ากลับบอกว่าป้าไม่ได้เป็นคนเอาแหวนไปนะ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นจิตใต้สำนึกและความรู้สึกผิด และสุดท้ายนะครับผม กรีนก็ต้องมาเสียชีวิตไป เพราะถูกวิญญาณหญิงสาวมาตามหลอกหลอน ซึ่งนั่นอาจจะเป็นผลกรรมของกรีน ที่กรีนแอบมาเป็นกิ๊กกับแฟนชาวบ้านนะครับ แต่ทุกคนก็อาจจะมีคำถามอีกว่า เอาแล้วตัวผู้ชายล่ะ ผู้ชายทำไมไม่ได้ถูกผลกรรมอะไรเล่นงาน อาจจะเป็นเพราะว่ากรีนเนี่ยเธอบังเอิญกลับมาอยู่ในจุดที่ใกล้กับวิญญาณของหญิงสาวนั่นเอง วิญญาณของหญิงสาว เธอเสียชีวิตอยู่บนโรงพยาบาลนะครับ เธออาจจะตามไปเล่นงานชายหนุ่มนั้นไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงยังไงผลกรรมก็ต้องตามไปหาชายหนุ่มคนนั้นจนได้นะครับ และทุกคนล่ะครับผมมีความคิดเห็นอย่างไร กับซีรีส์บันทึกกรรมในตอนนี้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับ